ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้กะวันพระเนาะวันศีล ฮานอยเมื่อวานนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยแปดมา เยอะแยะเลย นะคะ เราเน้นอะไรแปดหกนะคะมาอะไรบ้าง มาสองแปดมาสี่แปดสองแปดมาย้ำนะคะ สังเกตว่าสูตรแอดนะถ้าเกิดว่าตัว ตัวเลขมาซ้ำมาย้ำนี่บ่เข้าเด้ท่านผู้ชม ลดแต้มเนาะ น่าเสียดายนะคะหกก็มาหนึ่งหกนะคะ สู้เด้อสู้เด้อ คนเฮา อ่ะท่านผู้ชม จะบรรยายวางได้ดีล่ะ เนาะ วันนี้นะคะวันที่ห้านะคะกพแล้ว นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์นะคะวันนี้ แอดก็มาทำรวมนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะคะ อ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เฉพาะกิจมีหนึ่งมีสองมีเกต เจ็ด เก้า ศูนย์นะคะเก้าศูนย์ห้า พิเศษ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สาม ปกติศูนย์ ห้าเก้า สังเกตว่าหลักนี้ชนกันแล้วนะคะสามตัวเลยศูนย์ห้าเก้า แปดสามเจ็ด อันนี้ก็เกือบชนนะคะ วี ไอ พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่ะ เฉพาะกิจ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ เอามาดูกัน อันนี้ล็อกแต่ละล็อกที่ได้นะคะ ส่วนมาก เข้านะคะ เข้าถ้าจับเยอะๆเข้าแปดสองอย่างนี้ก็เข้านะแต่ว่าแอดไม่ได้เน้นตัวเลขหลายตัวไง นะคะ ศูนย์มาทุกหลักเลยนะคะระวังศูนย์ เด่นศูนย์นะคะวันนี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า จบที่ศูนย์ศูนย์ เน้น อ่ารูดวิ่งนะคะ ศูนย์ ศูนย์ห้ามาเยอะมาก หลักแรกมีศูนย์ห้าและศูนย์สอง นะ อ่ะ ใครว่าตัวเลขเยอะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะจอเน้นให้แล้วนะคะสองชุดเนาะ อ่ะศูนย์เด้อมันนี่ศูนย์นะคะฮานอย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 นะคะย้ำอยู่บ่ ย้ำตัวเลขอยู่บ่ฮะ อ่ะ อย่างสามตัวนะก็มีเก้าศูนย์ห้า หนึ่งสองศูนย์เอาไม่จับเหรอแอด แล้วก็สามศูนย์ห้าแต่ว่าสังเกตนะคะ จับก็ได้ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สองหน่อย อ่ะสามตัวนะคะ ห้าศูนย์ห้า สองศูนย์สอง เผื่อมีใครชอบเนาะ อ่ะสามตัวนะคะ แนวทางนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะคะฮานอยวันนี้นะคะ อ่ะใครมาติดตามก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะวันนี้ฟันศูนย์นะคะตัวเดียว อ่ะเน้นให้ศูนย์สองและก็ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์มากๆว่ากินข้าวแรง นะคะท่านผู้ชมโอ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> ศูนย์ไม่มาบ่กินข้าวแรงนะท่านผู้ชมอ่ะหน้าตาก็เห็นกันแล้วนะคะท่านผู้ชมคะต่อไปก็จะเห็นแต่ตัวเลขนี่แหละเขียนงอมๆๆนะคะเพราะว่า